โอ้ my god ก็คือเข้าเกมมาปึ้งเจออะไร ถึง conyz โอ้ my god น้องเลนส่ง skin CONY LINE มาให้ โอ้ my god โอ้ my god ว้าว ยอมรับของขวัญสวมเลย ส่งกฎหมายตอบกลับขอบคุณมากๆนะจ๊ะ โอ้ my god นี่ต้องข้อความนี้เลยทุกคน มีคนมากมายเข้ามาในชีวิตฉัน แต่เธอคือส่วนหนึ่งของชีวิตฉันนี่โอ้ my god นี่ส่งไปเลยนะคะ ขอบคุณน้องเรนมากๆ คือแบบส่ง skin CONY มาเลยอ่ะ โอ้ my god คือได้รีวิวใน ID ตัวเองแล้วอ่ะ นี่น้อง cony ตัวจริงในที่สุดน้อง cony ก็มี cony ตัวจริงแล้ว <laughs> นี่ค่ะตั้งโปรไฟล์แบบนี้เลยน่ารักมาก CONY LINE ดีใจอ่ะ เราไปดูรีวิว skin กันหน่อยกดนะคะทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไม่งั้นไม่ได้รีวิวเร็วขนาดนี้แน่เลยขนาดอันนี้ขนาดเร็วแล้วนะ <laughs> มาแล้ว skin CONY โอ้ my god สวยมาก เจอโจ๊กเกอร์นะคะทุกคน โอ้ my god และนี่นะคะเอฟเฟกต์เดินนะคะ มีเอฟเฟกต์ออกจากร่างกายนะคะ โอ้ my god เฮ้ยหวังว่ามันจะไม่มาหาเรานะ อุ้ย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  เครื่องแตกหวังว่ามันจะไม่มานะ อุ้ยทำไมมันเหมือนมานี่เลยอะคุณนา ว้าย ชนแมลงมาชนแมลงฉันมาชนแมลงฉัน ว้าย มันอยู่ไหนอะ น่ากลัวมาก เอ้า ฮูราเปลี่ยนเป้าหมายเอ้า แบบนี้ก็หลุดหรองงมาก <laughs> ว้ายไปเจอนักเขียนนิยายอยู่นู่นมันวิ่งหนีไปโอ้ my god ทำไมกันนะอ้าว ล้มเลยคุณนะ ไม่นะ เสียดายแย่เลยมันน่าจะไล่เราเนาะ <laughs> ก็น่ารักมากนะคะเป็นแบบฮูดโคนี่อ่ะ อุ๊ยยังไงเอ่ยเพื่อน เราต้องมาปั่นตรงกลางนะเนี่ย ว้ายโจ๊กเกอร์มันจะพุ่งแน่เลยเนี่ย ว้าย
รับงานพิมพ์รับงานพิมพ์เอกสารรับงานพิมพ์
เดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้เสร็จเลย <coughs> พับ ว้ายเออเลิศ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  อุ้ยอุ้ยลายเด้งอย่าพึ่ง ฟิวฟิวฟิวเวอร์อุ้ยเครื่องนี้ก็น่าจะเสร็จก่อนนะคะ ว้ายหล่อนจะมาไล่ CONY จริงๆเหรอ ปึ้ง โคตรปังอ่ะตัวแม่อ่ะตัวแม่หล่อนจะมาสู้กับฉันเหรอ เอ้ามันวิ่งไปแล้วผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมาย แย่แล้วมันไปไล่เครื่อง โอ้โอ้อ๋อทำไมอ๋อครั้งนี้ตาย โอ้ my god โอ้ my ปั่นต่อปั่นซิวปั่นซิว เดี๋ยวฉันจะสร้างบ้านตรงนี้ไว้ให้นะ แล้วก็ปั่นไปด้วยกันเลยมันถ้ามันมามันต้องชนแมลงฉันก่อน ว้ายมันพังเครื่องอุบาทมาก อุ้ยเก้าอี้สวยแพทเก่งมากแพทเก่งมาก ฉันต้องปั่นแพทต้องยื้อฉันต้องปั่นแพทต้องแทง เลิศเลิศรอสับรอสับ ช่ำๆแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคะ เครื่อง66เครื่อง66หลมปะน่ะ วู้ เก่งมากคือแบบโอ้ my god หนูเป็นเมนกีตาตัวจริงได้ไหมคะ คือมันชน ผู้ร่าเปลี่ยนเป้าหมาย ว้ายอีผีบ้า อีผีบ้าเฝ้าไปเลยค่ะบอกนะว่านางกระทืบเครื่องอีกอะ ใช้แมลงไปสอดส่องดูสิ นี่มันยังอยู่ไหมคะ
เสียงประทัดดังกังวานบ้านป่า
นี่โอเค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  โอเค หาของแล้วโอเค <coughs> มันหมดแล้วอ่ะต้องเปิดเครื่องใหม่นู่นๆเพื่อนๆเปิดเครื่องอยู่ท้ายเรือตอนนี้เจ็บกันหมดเลยอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวฉันได้น้ำหอมผู้ร่าเปลี่ยนเป้าหมายปะน่ะบอกเพื่อนด้วยนะอุ้ยเดี๋ยวฉันเข้าเดี๋ยวฉันเข้า มันอะไรอ่ะ อ๋อเตรียมเครื่องแล้วแล้วมันขัดจรวดอ่ะอุรอฉันมี12ก่อนฉันจะ12ใส่ขัดจรวดมั่น
<laughs> Yeah, boy.
ตัวนางเอกหมอรำนางเอกหมอรำ สวยสวยสวยไปได้อีกตุ๊ด โอ้ยเยี่ยวสเลด เยี่ยวสเลดอ่ะอุ้ยมันไม่มีตาแดงมันไม่มีตาแดง มันไม่มีตาแดง ว้ายแพทจ้าฉันเชื่อว่าเธอทำได้ แพทอยู่ไหนอ่ะ อุ้ยแพทอยู่ตรงนี้ โอ้ยฉันติดฮิวช้าเธอ ฉันฮิวช้า โอ้ยสาบทันได้ไงวะนะ คือมันจะจางปางเต็มไปใต้โปงอะ พูร่าไม่มีตาแดงนะ สาบมันไปอีกอุ้ยมันอุ้มแล้ว แพทจ้าพูร่าไม่พกเหนียวล้างนักสืบสวนอัคคีภัยเธอมาวาง bubble ได้ไหมอะ bubble เรามาวางแผนออกกันเถอะนี่มันไม่มีตาแดงวาง bubble วาง bubble เชื่อฉันถ้าเธอวาง bubble มันจะลดเธอถ้ามันเลย phase แล้วเรามีโอกาสตายสูงมากเลยนะอีนี่กระติ้วอยู่นี่แหละเก็บเกตไปก่อนเก็บเกตไปก่อนเก็บเกตไปก่อน โอ๊ยเห็นไหมมันไม่รอดแล้ว มันจะเก็บแผลฟรีหนีสินะโอ้ my god มันไปเอาแพทริเซีย เอาอันนี้คือยืนทำอะไรอ่ะเพื่อนจ๋าเน็ตหลุดหรอ ไม่นะเพื่อนจ๋าเน็ตหลุดหรอยืนทำอะไรน่ะอย่าบอกนะว่าเน็ตหลุดโอ้ my god ว้ายหา แล้วมึงโดนได้ไงน่ะ โอ้ my god อีนี่มันเน็ตหลุดอ่ะ คือตานี้ฉันแบบ โชว์สเต็ปนางเอกไปตั้งหลายร้อยรอบทำไมมาเป็นแบบนี้ได้ ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะเป็นไงจ๊ะทุกคน skin CONY นะคะไปใช้แมลงแบบตึงๆนะคะสวยมากตาแรกคือใช้ skill สวยมากก็คือแบบแต่ไม่รอดนะคะระเบิดทั้งทีมค่ะงงมากก็รีวิวประมาณนี้นะคะคือปังๆนะคะ skin สวยมากขอบคุณน้องเรนนะคะที่ซื้อ skin นี้ให้นะคะขอบคุณที่สนับสนุนกันมากๆเลยนะจ๊ะ follower ทุกคนนะคะคือ I love you สุดๆมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย